สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะ ออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหาร สอง กองบิน หก ดอนเมือง กรุงเทพ ไปยังท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวง ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย เมื่อไปถึงบ้านเชียงคาน หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลสถาน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ประยุทธ์โชว์ฝีมือขับรถเกี่ยวข้าว แต่ระหว่างเส้นทางไปวัดห้วยปลากั้ง กลุ่มราษฎรเชียงราย นำโดยนายสราวุธ กุลมธุรพจน์ หรือเซียนแว่น และพวกอีกห้าคน มาดักรอชูป้าย วันนี้หล่อเกินไปไหม แต่กำลังตำรวจจำนวนมากมายเข้ารวบตัว อุ้ม เซียนแว่น หรือเอ ใส่รถตู้ ขณะที่สาวใจเด็ด กระโดดขึ้นหลังรถกระบะตะโกนด้วยเสียงดังลั่น โดยมีตำรวจหญิงขึ้นไปประกบหลังดึงให้นอนลง แล้วใช้ร่มสีดำคลุมไม่ให้สื่อเข้าไปถ่ายภาพ แต่คลิปเหตุการณ์นี้กระจายไปในโลกสื่อโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว
I here Tu! I here Tu! I here Tu!